มาแล้วครับผม หลังแรกกับหมานนะครับผม นี่ครับผม งามอยู่ครับ ไหลครับผม โอ้ย ปลาไหลใหญ่อีกแล้วครับผม นี่ เห็นไหมครับผม งามๆ ครับ งามอยู่ โอ้ สวัสดีครับผม สวัสดีกลางคืนครับผม สวัสดี FC ทุกๆ ท่านครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คนครับผม สรรหาเลาะทุ่งนาครับผม พามาหาอยู่หากินอีกแล้วครับมื้อนี้ครับผม พามายามเบ็ดครับ ฝนตกครับพี่น้อง <laughs> ว่างแรงก็เลยบ่ได้ถ่ายทำให้ ใส่เหยื่อไก่ครับ เบ็ดผูกครับผม ไปติดตามรับชมผลงานนำกันเลยครับผม ท่านผู้ชมทุกๆ ท่านครับผม ทั้งใหม่ทั้งเก่าครับ เบิ่งกันนำกันครับ หลังแรก หมานบ่หมาน โอ้ย ตึงครับพี่น้อง โอ้ย เสียเก่งจริงครับพี่น้อง อยู่บ่เนาะนี่ครับ เอา มาลุ้นนำกันครับ เป็นปลาอีหยังครับพี่น้อง ท่านผู้ชมคิดว่ามันเป็นปลาหยังครับ ฮกปานนี้ครับผม ความฮกนี่บ่ต้องเว้าถึงครับผม มาลุ้นนำกัน ปลาอีหยังเนาะนี่ครับ โอ้ย ฮกปานนี้ เป็นปลาไหลนะส่วนหลายครับผม ผักอีตอกมันแน่นนะครับเนาะ อยู่เนาะนี่ครับ อุ้ย ปลาไหลใหญ่ตัวนี้ครับผม สุดยอดเลยครับผม มาแล้วครับผม หลังแรกกับหมานนะครับผม นี่ครับผม งามอยู่ครับ ไหลครับผม มาแล้วครับ แรกครับผม ตัวแรกก็โดนซะแล้วครับผม หมานแต่หลังแรก เหยื่อไก่นะครับพี่น้อง เบ็ดหน้าดินครับผม โอ้ย ฮกขนาดครับพี่น้อง สิหมานคักปานใดครับผม มื้อนี้ครับผม เช้าก็ยังมาติดตามผลงานนำกันอีกนะครับเด้อ เช้านี่ก็ยังบ่เบิดนะครับผม พยายามไปเรื่อยๆ ครับผม เข้ามาก็ฝากไลค์ฝากแชร์ครับผม ฝากช่องสรรหาเลาะทุ่งนาด้วยนะครับผม ถ้าถูกใจคลิปนี้กดถูกใจให้ด้วยนะครับ เสียฝั่งนั้นน้องนี่เป็นจั่งใดเนี่ยครับผม แต่บักหอยมันหลายคักหอย มีปลาบ่ทางนี้ ปลากินให้ผมบ่น้อพี่น้อง นี่ล่ะ โอเค โอ้ย เก่งจริงครับพี่น้อง เห็นเชือกบ่ครับ ตึงเปี้ย เดี๋ยวมาลุ้นนำกัน ติดตามครับหลังนี้ครับผม ติดตามผลงานเป็นปลาไหลหรือปลาค่อ FC คิดว่าปลาอีก ผมคิดว่าน่าจะเป็นปลาไหลครับ อยู่ว่ะ หรือบ่อยู่ อยู่ อยู่ เอ้า อยู่ครับผม ปลาไหลครับ สองครับผม โอ้ ปลาไหลนะครับ สองแล้วครับผม สองแล้วครับ อ่ะ สองแล้ว ไปเบิ่งอีก เอาบ่น้อ เอาอีกบ่ ใส่ไปหลายหลังอยู่ฝั่งนี้ แต่โอ้ย บักหอยหลายขนาดครับ โตมันลอยกินเหยื่อนี่แหล้ว บักหอยเนี่ยครับ นี่ เชอรี่ หน่วยงามๆ จังไดนี่ครับ หลังนี้ เข่งอีกแล้วครับผม ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนครับ อึ๊บ หมานอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ ไหลอีกแล้วครับผม โอ้โห มันก็บ่คงแห้งหรอกครับผม ลุ้นครับผม นี่ อยู่ครับผม มาแล้ว สามแล้วครับ ปลาไหลล้วนๆ ไหลแล้ว ออกมาก็พอได้กินอยู่แล้วครับผม สามแล้วครับผม ปลาไหล เงียไกลแล้วครับผม ลงหน้าดินครับ เบิด เงียบอยู่ครับผม ไปลุ้นฝั่งพี้ต่อ ฝั่งนี้มีลุ้นครับผม ฝั่งคลองครับผม เป็นคลอง คลองติดกับบ่อใหญ่ครับผม น่าจะมีโตอยู่ฝั่งนี้ เป็นพวกปลาไหลปลาค่อนี่นะครับ โอ้ ตึงครับ เดี๋ยวคำหลังนี่ครับผม นี่ โอ้ เชือกตึง ตึงขนาดครับพี่น้อง อยู่นะครับผม มาติดตามมานำกันครับผม ติดตามเป็นปลาอีหยังนี่ครับพี่น้อง ท่านผู้ชมคิดว่าปลาหยังครับ โอ้ย ปลาไหลใหญ่อีกแล้วครับผม เห็นไหมครับผม งามๆครับ โอ้ย งามขนาด ไป ดูกันต่อ อาจจะได้หลายปานใดครับคืนนี้ครับผม บักหอยหลายขนาด มา บ่เคยมาเทื่อแล้วครับ หลอกนี่ มาเทื่อแรกครับ ปีนี้ครับผม โอ้ย บ่ได้มา เอาง่ายๆ บ่ได้มาหลายปีแล้วครับ มาหากินทางพี้ ก็เพิ่งมาปีนี้แหละครับผม มาก็พอได้กินอยู่ โอ้ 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 นึกว่าปลากิน <laughs> บ่แม่นครับนี่ บักหอยกิน ทั้งหอยทั้งกุ้ง กุ้งฝอยก็หลาย โอ้ย กุ้งฝอยตาแดงทั้งหลังอยู่ครับผม แต่มันซ่อนบ่ได้ครับ โอ้โห โอ้โห ปลากำลังเข้าครับผม ตื่นซ้ำ บ่ทันปลา บ่ทันบักหอย โอ้ย เบิ่งกุ้งนี่ครับผม ตาแดงสักลากอยู่ กุ้ง โอ้ย หมุนอย่างเดียวละครับ <laughs> เอ้ย เอาซ้ำที่ได้แล้วเนาะครับเนาะ ปลาก็ได้ จังไดครับหลังนี้ อยู่บ่นี่ครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ อยู่ครับ ปลาค่อครับ ปลาค่อ ปลาค่อครับพี่น้อง กินปลาค่อแล้วบัดนี้ครับพี่น้อง โอ้ ยังปากดิ้นครับ โอ้ อยู่ครับผม นี่ ลุ้นๆครับ ป๊อก สามป๊อก พอได้กินอยู่ครับ พอได้ป่น เอาใส่เบ็ดปลาค่อนี่สังเกตเบิ่งครับผม ถ้ามันหกปลาค่อจะบ่ค่อยเข้านะครับผม กินอยู่แล้วครับหลังนี่ โอ้โห โอ้โห โอ้ย ใหญ่ครับตัวนี้ ตัวนี้งามครับผม งาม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 ครับ เดี๋ยวเก็บผลงานก่อนครับพี่น้อง งามครับตัวนี้ แกงส้มนะครับเนาะ นี่ การนะครับผม มันเป็นแปน พื้นเป็นแปนบ่ค่อยฮกนี่ปลาค่อจะเข้าครับผม แต่ฮกๆ ปลาค่ออยู่บ่ค่อยเข้าดอก เพราะว่าปลาค่อมันจะบ่มักความฮกครับผม ฮกแต่ว่าข้างล่างมันจะโล่งๆ ข้างล่างโล่งปลาค่อจะเข้า เฮ้ย ฟังหน่อยสิครับผม ฟังทางปลา ยัง เอา ปลาไหลอีกแล้วครับพี่น้อง เอา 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 นี่ นี่ ปลาไหลครับ <laughs> มานี่แหละครับ ปลาไหลอีกแล้ว อยู่ โอ้ นี่ มาอีกแล้ว สี่ ประมาณสี่ห้าโตแล้ว เป็นไงครับ เอ้ย อยู่นี่โตวะ ฟังดิ โอ้ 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 ปลากำลังเข้าครับพี่น้อง ไปซ้ำ ตื่นผมเมื่อกี้ โอ้ คอใหญ่ โอ้ งามเติบครับ <laughs> กำลังจะเข้า เสียงสวบตับกึบกับอยู่ โอ้ เออ จังได๋เนี่ย ท้ายๆ โอ้ย แต่กุ้งกับบักหอย กุ้งกับบักหอยกิน ถ่ายครับผม โอ้ เงียบครับ จบครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าพ้อกันครับผม มันหน่อยมันหลายครับผม มื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเช้ายังพ้อกันนะครับเนาะ จั่งว่ากันใหม่ครับ มื้ออื่นเช้า สวัสดียามมื้อเช้าครับผม ท่านผู้ชมทุกๆ ท่านครับผม สวัสดียามมื้อเช้า พ้อกันเช้าครับผม 6 โมงกว่าแล้วครับผม พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ แดดแจ้งจ่างป่างครับ มื้อนี้ท้องฟ้าโปร่งครับ พามายามเบ็ดครับผม มื้อคืนก็พอได้กินอยู่ครับผม ได้ปลาไหลไปห้าโตบ่ เมื่อคืน ปลาค่อสองโต แล้วมาติดตามผลงานกันเช้านี้ครับผม จะได้หลายส่ำใดครับเช้านี้ เป็นตาบ่ หอยหลายขนาด หอยกินเบิดมั้งผมว่า แต่คือวะนี่ หอยคั้นกับหอยเชอรี่ หลาย นี่ก็ได้ไปแล้วลังแรกครับผม หมานอยู่ เงียบ เงียบครับ มีหยังเลย เนาะ โอเค ตรงนี้ครับ เงียบ เพราะว่ามันหก เหงื่อเข้ามาถึงดินครับผม วางอยู่เทิงไอ้หม่องไอ้ฮากที่ตกเน่านะครับ เป็นตาบ่ จะได้กินบ่ในเช้านี่เนาะ คืนหมานเยอะเนี่ยเมื่อคืนนี่ ดึง มีดึง มีดึง อิหยัง อิหยัง อ๋อ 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 โอ้ คอ ปอกหนึ่งครับผม คอน้อย ไว้เป็นร่องน้ำครับผม ขุดออกไปหาหนองใหญ่พุ่นครับ พู้น จังไรนี่ครับ ลังนี่ ตึงครับ ตึงครับผม เข่งครับผม เสียกตึง ปลาไหลหรือเปล่า ลุ้นนำกันครับผม เบิ่งกันนะ ปลาอีหยังครับพี่น้อง ปลาไหลบ่ ไหลน้อยครับ ตัวใหญ่ เอียนน้อย เอียนน้อย แต่น้ำมันล้นขึ้นมาเทิงดี ดีอยู่ผมว่านี่ นี่มันหกข้างล่าง ไหนครับลังนี่ เข่งอีกแล้วครับผม ลุ้นนำกันครับผม เข่งแท้น้อนี่ครับพี่น้อง อยู่บ่ล่ะ โอ้ ต่อยครับผมตัวนี้ปลาไหลครับผม โอ้ย <laughs> ได้ครับผม งามตัวนี้ครับ งามบักยังงามครับ จังไดครับผม ไม้ทั้งโล่งๆครับผม ได้กินมันนี่ หอยกินเหยื่อผมเบิดแล้วมั้ง เอ๊ะ แต่ว่าถ้าน้ำมันขึ้นจักหน่อยมันสิดีครับผม ขึ้นให้ล้นขึ้นมาเทิงๆ ที ปลาจะได้การอยู่ เอา นี่เอา บืนบ่ โอ้ ถืกเบ็ดครับ คอครับผม งามอยู่ โอ้ การอยู่แล้วครับ ใส่กลางเว็นก็ดีๆอยู่ครับผม เพราะหอยมันจะบ่ค่อยกวนครับ หอยมันกวนกลางคืนครับผม กลางเว็นหอยมันสิลงน้ำเลิกเบิด ศัตรูของเหยื่อเฮาครับผม หอยคัดกับสลี กินเบิด หล่อนเบิดแล้วครับผม บ่ทันแล้ว ปาดพระทัน น้องครับผม ปลาครับผม ปลาน้อยครับ ปลา น่าจะเป็นปลากระเดิดครับผม บับบับครับผม อึ๊บ อยู่จังใดครับผม จะได้กินบ่ของปลา ได้สิเงียบครับพี่น้อง ไม่ว่ากินนะครับ มิดซิลีอยู่แท้พี่น้องทั้งนี้ ของปลาหกเลยครับวันนี้ ปลาสโหนครับผม บุกเข้าไป ปลาไหล ไหลปลาค่อแล้วครับผม ทั้งนี้ แต่หอยมันหลาย ขึ้นมาก็โดดบุ้มบ้ามบุ้มบ้ามลงไป จังเลยครับ หลังนี้ครับผม เข่งครับเลยครับ อื้อ จังเลย โอ้ พี่ครับพี่น้อง บ่ตายครับ ปลาไหลใหญ่ครับผม นี่ อยู่นี่ นี่ นี่ หัวครับ หัว หัวปลาไหล มาแต่ปลาไหลครับผม น้ำนี่ครับผม ยังบ่ตายครับ ปลาไหลอีกแล้วครับ งามเลยครับเจ้า หันกับปลาไหลครับผม ลุ้นกันไป เมื่อคืนมาโดด คอใหญ่ บั่มบั่มอยู่ครับผม เอ้า จังไดครับ ตึงครับ หลังนี่ครับผม เอาบ่ล่ะ นี่ เสียกเข่งเลยมานั่งพี่ครับ โอ้ พี่ครับพี่น้อง ปลาไหลอีกแล้วครับ นี่ ปลาไหลอีกแล้วครับผม หมานปลาไหลครับผม เหยื่อไก่สดครับผม นี่ได้ครับผม ยอดกันล่ะครับผม ลุ้นกันต่อเรื่อยๆครับผม ใกล้จะเบิดแล้วครับพี่น้อง หลังนี้เอาวะนี่ หลังนี้ เสียงสวบกุบกับกุบกับที่เมื่อคืนนี่ครับ ไปอยู่ตัวนี้ครับเนี่ย <laughs> กินเด้อ กินบ่อยู่ มาในพันบุ่มบุ่มเลยเนาะ ปลาค่อใหญ่นะครับเนาะ บ่มีเลยครับผม นี่ก็มีปลาไหล ค่อน้อยป๊อกป๊อก โอ้ เบิดแล้วครับผม วันนี้ก็ผลงานก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับผม มาฝากไลค์ฝากแชร์ครับ มาฝากไลค์ฝากแชร์ครับผม ฝากช่องสรรหาเลาะทุ่งนาด้วยนะครับผม ผลงานเช้านี้ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม พอๆกับมื้อคืนนี่แหละครับผม หมานอยู่ครับผม ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ เป็นหนองครับผม สองหนองคู่กันครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นหนองครับ หนองใหญ่ครับ ไม้ก็ใส่ได้ครับผม มาหาอยู่หากินได้ครับผม หลังเทคโนครับผม เข้ามาในซอยเทคโนนะครับเนาะ คนพื้นที่จะรู้จักดีครับผม กันหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับผม กราบสวัสดีครับผม ไปกับหมายสวยๆงามๆเฮานี่แหละครับผม หาหนูหาปลาครับผม